คำจำกัดความที่ว่า มือบดรถเข็นในตำนาน
มือบด ก็ไม่แน่
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัสนีรอบ End Game ครับ เอาละครับนี่คือโฉมหน้าของปรัสนีรอบ End Game ของแอมมี่และยีนส์ครับจะใช้ตัวช่วยไหนในการตอบครั้งแรกครับ
เอาเพลงค่ะพี่เอ
ใช้ตัวช่วยเพลง เพลงน้ำค้างเดือนหกของคุณสุรพลสมบัติเจริญบันทึกเสียงครั้งแรกในปีที่ปรัสนีท่านนี้อายุสองขวบครับ
เอา
ก็น่าจะประมาณปีแปดศูนย์บอก
ตอบครั้งแรกคิดว่าปรัสนีรอบ End Game ของเราอายุ
แปดสิบค่ะ
แปดสิบปีคำตอบแรกของคุณครับแปดสิบปีตอบครั้งแรกนะครับปรัสนีรอบ End Game ครับคุณอายุแปดสิบปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับเอาล่ะ ถ้าไม่ใช่ยังเหลือโอกาสตอบอีกหนึ่งครั้งซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อเงิน แปดหมื่นห้าร้อย บาท จะใช้ตัวช่วยไหนในการตอบครั้งที่สองของคุณครับ
เอาคนดังก็ได้ค่ะพี่เอ
คนดังเอาล่ะ ริชาร์ด อีแกรนต์ เกิดก่อนปรัสนีท่านนี้หนึ่งปีครับ
ว้าว
งั้นน่าจะน้อยกว่าแปดสิบนะคิดว่า
อ่าอ่า
ตอบครั้งที่สองครั้งสุดท้ายของคุณจะตอบว่าปรัสนีรอบ End Game อายุเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบสี่ปีค่ะ
เจ็ดสิบสี่ปีครับเอาละ ปรัสนีรอบ End Game ครับคุณอายุเจ็ดสิบสี่ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับโอ้โหพลาดไปในรอบ End Game นะครับน่าเสียดายเอาละมารู้จักกับปรัสนีดีกว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขออนุญาตแนะนำตัวเป็นทางการหน่อยครับ
ผมชื่อเพชรนะครับ นามสกุลวิทูวินิตขายปลาหมึกบดครับปลาหมึกปิ้งครับใช่ครับ
คุณเพชรอายุเท่าไหร่
หกสิบสี่ปีครับ
หกสิบสี่ปีครับ แล้วชื่อเล่นน่ะ
ชื่อเล่นชื่อชอครับ
ชอ
ครับ
ไอ้ขอเรียกเฮียชอแล้วกัน
ใช่ครับ
เฮียชอบอกว่าอะไรนะขายปลาหมึกปิ้ง
ใช่ครับ ขายปลาหมึกปิ้งปลาหมึกบดนะครับ
อยู่ที่ไหนฮะครับ
อยู่ตรงหน้าร้านอาหารกระพฤกษ์ครับ ถนนประมวลครับ
ตรงแถวสีลม
สีลมครับผม
เออขายมานานแค่ไหนแล้ว
ประมาณขายของผมเองก็ประมาณสักสามสิบปีได้ครับ
เฮียชอขายมาสามสิบปีชื่อร้าน
มรดกของแม่ครับ
มรดกของแม่เอาแม่แม่ให้อะไรมา
แม่ให้ปลาหมึกมาครับที่นี่คือมรดกแท้จริงครับ
เอ้า
ที่กินไม่หมด
อ๋ออาชีพนี้คุณแม่ให้มา
ใช่ครับ
ลูกค้าที่แบบมาซื้อประจำประจำเลยเขาติดใจอะไรในร้านของเรา
หนึ่งเลยปลาหมึกนี่มาจากปัตตานี ดีที่สุด แล้วก็เกรดเอ
ปลาหมึกเกรด เอดีที่สุด
ครับดีที่สุด
แล้วน้ำจิ้มอ่ะ
แล้วน้ำจิ้มนี่ก็ตำราของแม่เขาครับ
อ๋อน้ำจิ้มนี่สูตรคุณแม่ด้วย
น้ำจิ้มนี่สูตรของคุณแม่หมดเลย
เดี๋ยวนะผมต้องต้องต้องควักเงินมาเท่าไหร่มามามาซื้อเฮียพันหนึ่งพอไหม
อ๋อ ถ้าพันหนึ่งคนเดียวก็กินพอกำลังดี
อ๋อแล้วมีคนมาซื้อเขาเขาซื้อกันเท่าไหร่
ส่วน ก็มากที่สุดก็ประมาณต่อหนึ่งครั้งก็ห้าหมื่นบาทครับ
ซื้อปลาหมึกห้าหมื่นบาท
เดี๋ยวผมมีมีลองให้ชิมกันทุกคนนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ลองให้ชิม
เอานั่นสิ เอาล่ะตอนนี้เรายกร้านมรดกแม่
มามาร้านมรดกแม่
อ่า
อ่ามาอยู่ในรายการของเรานะครับเอาล่ะโอ้โหนี่
เดี๋ยวผม
ตัวใหญ่สุดอยู่ตรงนี้ไหมฮะ
ครับผมนี่ใหญ่สุดเจ็ดร้อยบาทครับ
อันนี้ขายตัวเท่าไหร่ฮะ ขบวนนี้คือเจ็ดร้อยเอ๊ะเวลาเจ็ดร้อยเวลาเราบดย่างอย่างเงี้ยมันยาวขนาดไหนตัวมันยาวนี่ก็ยาวแล้วนะ
ยาวครับเดี๋ยว
มันยาวจริงไงมันยาวแค่ไหน
ผมหยิบให้ดูก่อนไหม
ฮะ
นี่
อ๋อนี่มีทำเสร็จมาแล้ว
มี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 โชว์ไหมไหมเด็ก
โอ้โห ตอนนี้พอบดออกมาตัวเท่านี้เลย
ครับ
โอ้โห
สูง พี่แอร์สูงเท่าสูงเท่าพี่แอร์เลยจ้ะ
สูงแอร์จ้ะ
สูงกว่าอีกอ่ะ
ไปวัดจ้ะ ไปวัดจ้ะ
เออ
ไปวัดจ้ะ
เออสูงกว่าจริงๆด้วย
อีกอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวทำสดๆให้เราดูหน่อยได้ไหมเฮียมา
จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำสดให้ดูได้
เอออยากกินแล้วอ่ะล้างมือรอแล้วนะ
หิวแล้วอ่ะ
กลิ่นหอมมากคุณผู้ชม
เดี๋ยวปิ้งแล้ว
อ่าซื้อตัวหนึ่งเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
เดี๋ยวว่าอย่าง
ล้าง
หยิบ
นี้นะ
แอลกอฮอล์มาแล้ว
แจกเลยหยิบแจกมา
โอ้ยพ่อแจกแล้วขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ลองกินดูก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
กินหน่อย
เดี๋ยวนะ
อ่าทุกคนลืมเฮียเลยอ่ะ
เฮียปิ้งต่อไปเรื่อยๆค่ะ
เออ อ่าไหนไหนไหนอุ่นอุ่นของเก่าได้ไหมอุ่นของเก่าอ่าเดี๋ยวอุ่นหน่อย
นี่ไง อันนี้นิดนึงอ่ะ
อ่านี่นิดนึงอ่าวางก่อนเดี๋ยวผม
โอเค
ต้องปฏิบัติหน้าที่ก่อนเอาล่ะวันนี้ครับท่านผู้ชมครับโอ้โหสงสัยจะต้องขออนุญาตลากันตรงนี้ขอบคุณแอมมี่และยีนนะครับ
ลอง
อ่าและขอบคุณเฮียโชนะครับมรดกแม่ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.